เสียงแบบนี้ว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจมส์คนนั่งเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ดีครับ ดีครับ ดี
โอเค โอเคขอเสียงว่าอย่าหยุดหย่อนนะคะ
ดูคึกคักดีครับในเช้านี้
อ่าวันนี้นะคะต้องต้องต้อนรับก่อนสู่
ครับ
ที ที บี พาร์ครันของเราในปีนี้ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมกับเรานะคะ
ดีใจมากครับ ดีใจมาก
โอเคค่ะ ปกติแล้วต้องถามก่อนเป็นคำถาม basic ว่าตอนนี้มีผลงานอะไรยังไงบ้างคะเจมส์
อ๋อ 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 โอเคครับได้ครับ
อ่าให้ให้โอกาสขายของก่อน
โอเคครับ ก็จริงๆ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวมีภาพยนตร์ครับ
ค่ะ
ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ชื่อภาพยนตร์ท่าแร่นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นภาพยนตร์สยองขวัญ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกอีกแป๊บเดียวก็จะได้ดูละครเหมือนกันครับก็มีละคร
ครับ โอเคก็เรียกได้ว่ายัง
สองผลงานสองผลงานครับ
สองผลงานนะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามกัน แต่ก่อนจะถึงละครหรือภาพยนตร์นะคะ
ครับ
วันนี้เจมได้ คือจริงๆเราแอบเห็น เราแอบเห็นเราก็เป็น เอฟ ซี แอบติดตามนิดนึง ก็จะเห็นทุกวันในการออกไปวิ่ง
ครับ
มีสมาชิกที่เป็นขบวนการในการวิ่งอย่างมากมายนะคะ ปีที่แล้วหนึ่งใน member ของเขาก็มาเป็น ambassador ของเราแล้วคือพี่เกรซ
อ่าครับผม
ในปีก่อนนะคะ ก็เเห็นว่าตอนนี้เทรนด์สุขภาพมันมันสำคัญมาก อะไรที่ก่อนหน้านี้พี่เจมส์ออกกำลังอยู่แล้วไหมคะหรือว่า
อ่าจริงๆผม
ก่อนจะมาวิ่ง
ผมออกกำลังกายมาเรื่อยๆครับแต่ว่าคือก่อนมางานเนี้ยผมก็เลยแบบลองไปค้นดูว่าผมเริ่มวิ่งประมาณแบบเมื่อไหร่เลยครับประมาณก็เลยดูว่าอ๋อผมเริ่มวิ่งตอนปี
ครับ ครับ
สองพันสิบห้า ครับเมื่อประมาณปีสิบปีพอดีเลยครับ
อ่า สิบปีพอดี
สิบปีพอดีแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรโดนใจไม่รู้ครับแล้วก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยการวิ่งมันดีมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราชอบมันมากๆ
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะเอ่ออะไรที่ตัดสินใจว่า เออโอเคอยากมาร่วมกับกิจกรรมของพาร์ครัน
คือจริงๆแล้วตั้งแต่ได้รับการติดต่อมาคือผมผมผมอยากมาอยู่แล้วครับแล้วก็
ครับ
คือส่วนหนึ่งจริงๆสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องของการวิ่งนะครับคือวิ่งอ่ะ
อืม ค่ะ
คือผมมองเป็นเป็นสองแบบหนึ่งคือเราได้แบบของตัวเองแน่ๆคือเรื่องสุขภาพแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของแบบจิตใจเลยเพราะว่านักนักวิ่งเราจะเรียกนักวิ่งไม่ได้เนาะแล้วยกเว้นผมเองแล้วกันคือเวลาผมวิ่งอ่ะมันใช้เวลาเยอะมากในการซ้อมใช่ไหมครับ
อ่ะ สุขภาพ ครับ อ่าฮะ
ส่วนใหญ่เราก็จะเพ้อเจ้อกับตัวเองแต่ในทางที่ดีนะฮะ
ความหมายความเพ้อเจ้อกับตัวเองคือยังไง
คือเราจะ คือเราจะแบบมีเวลาในการคิดตกตะกอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เครียดเรื่องงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อมันอยู่กับตัวเองในเวลาที่เราวิ่งอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วเราก็จะสามารถแบบว่าค่อยๆตกตะกอนอะไรแบบหลายๆอย่างได้ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นแง่ดีมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับ
ครับ อ่ะ
ที ที บี กับธนชาตประกันภัยพาร์ครัน สองพันยี่สิบห้านี้คือด้วยความที่ผมอะชอบอันนี้เป็นเป็นความชอบส่วนตัวนะครับคือผมสนใจมากๆในการทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับเด็กคือการให้การให้โอกาสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับคือผม
ครับ ค่ะ อืม <laughs> คุณหมอตบมือ
คือคืออันอันนี้ส่วนส่วนตัวหมายถึงว่าคือในหลาย ๆ ครั้งที่แบบว่าผมแบบมีโปรเจกต์หรือว่าแบบร่วมทำกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมก็จะจะพยายามมองหา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคือผมก็มีความมีความเชื่อส่วนตัวว่าการที่เราให้โอกาสกับกับน้องๆอะไรเงี้ยครับอย่างน้อยเขาจะได้มีมีโอกาสที่เขาจะได้เห็นได้มีประสบการณ์
อืม
แล้วก็ได้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพ
อืม อืม
แล้วก็อย่างน้อยเขาจะได้ค้นหาตัวเองในมุมของของเขาเองได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่าพอมีกิจกรรมนี้ขึ้นมาเราก็เราก็ชอบเลยครับแล้วก็รู้สึกอินมากๆด้วย
อ่า อ๋อ ค่ะ อ่าเรียกว่าเรามาเจอกันโดยเอ่อ Destiny นะคะ
Destiny Destiny ครับปีนี้
Destiny ที่เราทำให้เรามาเจอกันนะคะแล้วก็ได้ไปร่วมกันทำบุญไปด้วยกันนะคะ
ครับผม
ก็ได้มาร่วมกับ ที ทีบี Parkrun ของเราวันนี้นะคะ แล้วก็เอ่อเจมเคยได้ยินโครงการของ parkrun มาก่อนอยู่แล้วแหละเนาะว่าอ่ะแล้วจุดเด่นหรือความน่าสนใจอะไรของโครงการที่ช่วยให้เอ่อนักวิ่งมีความน่าสนใจมากขึ้น
ครับ ใช่ใช่ เอ่อจริงๆแล้วเอ่อน่าจะครบถ้วนแล้วครับ <laughs> โอเคหมายถึงว่าอย่างอย่างเมื่อกี้อย่างที่เราครบอ่ะอันแรกเลยแล้วกันที่อย่างยกก็อย่างเสื้อที่เรากำลังใส่กันอยู่หรือว่าที่ผมใส่อยู่เนี่ยครับแล้วก็ทำทำมาจากอ่าขวดพลาสติกแบบเจ็ดขวดเลย
ผมจะ ค่ะ อ่า ครับผม
แล้วก็ถ้าถามว่าคือเราอาจจะยังแบบว่ามีความคิดว่าโอเคถ้าเกิดว่าเราเอ่อทำเสื้อมาจากการแบบ
ใช่
sustain หรือว่า recycle อะไรเงี้ยจะแบบจะใส่ไม่สบายหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องบอกเลยว่าอันนี้คือเทคโนโลยีที่ทำมา
อ่าอ่า อ่า อ่า
แล้วก็คือ
ค่ะ
sustain จริง ๆแล้วก็สามารถใส่ได้แบบจริง
ครับ
ๆ แล้วด้วยแล้วเมื่อกี้แล้วตอนที่ผมใส่ครั้งแรกแล้วผมรู้สึกว่ามันเก๋มากเพราะมันมีมันมีกระเป๋าเก็บ
ใช่
เก็บกุญแจลงกุญแจรถอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆเออผมว่าคือคือผมว่า
เออเออเออ คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
แล้วก็ที่สำคัญคือสวยมากครับ
ครับ อ๋อ
เสื้อในปีนี้สวยมากสวยมาก
โอเคจากนี้ต่อไปเราจะเห็นเจมส์ใส่เสื้อเราวิ่งในทุกๆวันเจ็ดตัวนะคะ เดี๋ยวส่งให้เขาด้วย
ครับขอ
เขาจะใส่ทุกเช้า
ขออนุญาตสักสองสามตัวเผื่อเผื่อซักจะได้แห้งทันนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวพี่ให้ทุกวันเลย
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าแห้งเร็วอยู่แล้ว
แห้งเร็ว
ครับผม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเป็นผลิตเสื้อที่กันเหงื่อแบบไอ้นี่
คือ คือ คือน่าคือน่าจะซักทันครับซักทัน
ใช่ไหมคะแห้งเร็วถือว่าคุ้มค่ามากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ ไม่น่าเชื่ออย่างที่เจมบอกค่ะ พลาสติกเจ็ดขวดทำเสื้อได้แล้วเราก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ครับ
เราลดน้ำในการผลิต คือมันไม่น่าเชื่อว่าเสื้อตัวหนึ่งมันสามารถทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นได้
ครับ
เนาะ
ครับใช่คือจริงๆแล้วผมว่าในในเรื่องจะใส่ไม่สบายหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องบอกเลยว่าอันนี้คือเทคโนโลยีที่ทำมา
ค่ะ ฮะ อ่า
แล้วก็คือ
ค่ะ
sustain จริง ๆแล้วก็สามารถใส่ได้แบบจริง
ครับ
ๆ แล้วด้วยแล้วเมื่อกี้แล้วตอนที่ผมใส่ครั้งแรกแล้วผมรู้สึกว่ามันเก๋มากเพราะมันมีมันมีกระเป๋าเก็บ
ใช่
เก็บกุญแจลงกุญแจรถอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆเออผมว่าคือคือผมว่า
เออเออเออ คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
แล้วก็ที่สำคัญคือสวยมากครับ
ครับ อ๋อ
เสื้อในปีนี้สวยมากสวยมาก
โอเคจากนี้ต่อไปเราจะเห็นเจมส์ใส่เสื้อเราวิ่งในทุกๆวันเจ็ดตัวนะคะ เดี๋ยวส่งให้เขาด้วย
ครับขอ
เขาจะใส่ทุกเช้า
ขออนุญาตสักสองสามตัวเผื่อเผื่อซักจะได้แห้งทันนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวพี่ให้ทุกวันเลย
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าแห้งเร็วอยู่แล้ว
แห้งเร็ว
ครับผม
ใช่ค่ะ เพราะว่า เราเป็นผลิตเสื้อที่กันเหงื่อแบบไอ้นี่
คือ คือ คือน่าคือน่าจะซักทันครับซักทัน
ใช่ไหมคะแห้งเร็วถือว่าคุ้มค่ามากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่น่าเชื่ออย่างที่เจมบอกค่ะพลาสติกเจ็ดขวดทำเสื้อได้แล้วเราก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เราลดน้ำในการผลิต คือมันไม่น่าเชื่อว่าเสื้อตัวหนึ่งมันสามารถทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นได้
ครับ
เนาะ
ครับใช่ครับคือจริงๆแล้วผมว่าในในเรื่องของ
ค่ะ
sustain เราก็ต้องมองไปกันแบบอีกระยะไกลมากๆแต่ผมว่าการการที่เราเริ่มไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะเป็นจะเป็นจุดสตาร์ทเพราะว่า
ค่ะ ใช่
คือโมเมนตัมไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็แล้วแต่หมายว่าการออกกำลังกายก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราได้เริ่มอ่ะผมว่าอย่างน้อยอ่ะมันจะมีโมเมนตัมที่ทำให้เราได้ขยับไปได้ไกลขึ้นกว่าจุดที่เราเราเป็นอยู่
ครับ อ่ะ อันนี้ อันนี้ต้องแอบถามเลยถ้าเจมพูดถึงเรื่องนี้การที่ คนเราไม่ได้ออกกำลังแล้วมันจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าจุดที่เจมลุกขึ้นมาวิ่ง
ครับ
อะไรทำให้รู้สึกว่าไม่ละต้องไปละลองดิทำได้ไหม โลนึงสองโลสามโลจนวันนี้วิ่งเป็นสิบกิโลอย่างเงี้ยค่ะมันมีอะไรที่ทำให้เราพุชตัวเองไปได้
ก็เอ่อในในสำหรับผมอะยังรวมถึงณตอนนี้ด้วยนะครับคือมันจะมีวันที่แบบขี้เกียจแล้วก็แบบว่าวันที่แบบเออเวลาเราออกหยุดออกกำลังกายมานานๆแล้วแบบว่าจะกลับมาออกอีกทีหนึ่งนะแต่ผมเชื่อว่า
ค่ะ อืม ครับ
เอ่ออันหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือในเรื่องของโมเมนตัมเนี่ยแหละครับคือไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองที่แบบเอาตัวเราออกไปแล้วบอกว่าเฮ้ยเราอาจจะยังวิ่งแบบห้าโลสิบโลไม่ได้เงี้ยลองสักห้าร้อยเมตรก่อนไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่แบบว่าลองสักร้อยร้อยเมตรก่อนไหมอะไรเงี้ย
พี่วิ่งลงไปซอยนะพี่ก็เหนื่อยแล้วอะ
<laughs> ผมว่าคือการการเริ่มแบบนี้อะครับมันก็จะทำให้เราแบบค่อยๆขยับได้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เราวิ่งเพื่อเพื่อคนอื่น
อ่า
คือคนอื่นนี้เราอาจจะยังไม่ต้องคิดคิดไกลถึงว่าเราต้องแบบไปวิ่งเพื่อแบบการกุศลวิ่งนู่นนี่เลยเราวิ่งแบบโอเคเราวิ่งแบบโอเคเพื่อนชวนแล้วก่อนแล้วกันเพื่อนชวนแล้วแบบไม่ไม่เบี้ยวนัดอ่ะเราก็ไป
อ่า ค่ะ อ่าอ่า อ่า
ผมว่าการเริ่มจากจุดเริ่มต้นเล็กๆอย่างเงี้ยครับคือมันคือมันจะเป็นแบบว่าเป็นเป็นโมเมนตัมที่ดีในการที่เราจะสามารถขยับไปทำสิ่งที่แบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆได้แล้วก็มันจะไม่เหนื่อยมากมันจะไม่เหนื่อยมาก
ค่ะ โอเค ได้ เจมชวนพี่สิพี่จะได้มีมนต์ต้องในการไปวิ่งด้วย
<laughs> อย่างนั้นเราไปด้วยกันไหมครับเราเราเริ่มจากงานนี้ก่อน
ไป เราเริ่มจากงานนี้แล้วเราก็สะสมระยะไปเรื่อยๆ
โอเค เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปวิ่งด้วยวันที่สิบสี่ธันวาคมนี้ครับ
โอเค ก่อนหน้าสิบสี่มันต้องมีซ้อมด้วยเดี๋ยวเราไปวิ่งด้วยกันเดี๋ยวเจอกันที่สวนนะคะ
ครับ ได้เลยครับ ได้ครับ
โอเคก็อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดกันสวนสวนรถไฟนะฮะ
ได้
โอเคได้เลยครับ
ได้หมดรถไฟเป็นจากอะไรได้หมดไปหมดถ้าเจมไปพี่ก็ไป
โอเค
โอเคค่ะก็ตอนนี้นะคะอยากให้เจมเชิญชวนนักวิ่งทั้งหมดตอนนี้เรามีพี่ๆสื่อมวลชนอยู่ตรงนี้นะคะบ้านนี้เดี๋ยวเขาต้องวิ่งแน่นอนเดี๋ยวเรานับชื่อเช็คชื่อ
ครับ
เอฟ ซี ไว้นะคะ
ครับเช็คชื่อไว้
เดี๋ยวให้สมาชิกเราจ่ายจ่ายบัตรได้เลยนะคะทุกคนก็ไปวิ่งทำบุญด้วยกันนะคะก็ให้เชิญชวนนิดนึงค่ะผ่านพี่ๆสื่อมวลชนไปให้มาร่วมกิจกรรมกับเราในครั้งนี้ช่วยกันสะสมระยะช่วยกันทำบุญไปด้วยกัน
ครับ ครับผมก็ในงานวิ่งพาร์ครัน
ค่ะ
สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับผมก็อยากให้เอ่อเชิญชวนทุกคนเพราะว่าเรามีเรามีสามกิจกรรมเลยไม่ว่าจะเป็นการเอ่อวิ่งพาร์ครันวันที่
ค่ะ ใช่
สิบสี่ธันวาคมนี้หรือว่าจะเป็น
ใช่ค่ะค่ะ
Virtual Run ที่เราจะค่อยๆสะสมระยะเป็นการร่วมร่วมกันร่วมกันสะสมระยะเพื่อสุขภาพตัวเองแล้วก็เพื่อส่งต่อด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่
หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สะดวกเลยเนี่ยก็สามารถบริจาคได้ด้วยเช่นกันครับผม
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ จากนี้เราก็จะได้ทำบุญร่วมกันนะคะ เริ่มต้นวันนี้ได้เลยนะคะ เพราะวันนี้เราเปิดขายบัตรแล้ว ก็ร่วมสะสมระยะกันไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะลงแบบเอ่อไปวิ่ง physical ที่สวนนะคะ หรือว่าจะ virtual park run ร่วมกันสะสมให้ครบ สามแสน กิโลเมตรนะคะ
ใช่ครับ
โอเค ทิ้งท้ายอะไรนิดนึงไหมคะ ก่อนที่เราจะไปในสู่ช่วงต่อไปนะคะสำหรับเจวันนี้ที่ให้เกียรติมาเป็น brand ambassador กับ ที ที บี ธนชาตประกันภัยพาร์ครัน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
เอ่อไม่มีเลยครับ
ขอโทษทีที่พี่ไม่ได้นัดก่อน
อ๋อไม่ไม่คือผมว่าสุดสุดท้ายแล้วอะคืออยากให้ทุกคนมาวิ่งด้วยกันจริงๆครับผมว่า
เนาะจริงๆแล้ว
มามาวิ่งเพื่อสุขภาพของตัวเองแล้วก็แลกเปลี่ยนรอยยิ้มกันแบบนี้แหละผมว่าการที่เราแบบว่ามีคนที่แบบว่าเราวิ่งด้วยกันพร้อมๆกันแล้วแลกเปลี่ยนรอยยิ้มกันนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ
โอเค ใช่ ค่ะ โอเคก็พรุ่งนี้เจอกันนะคะที่สวนรถไฟเดี๋ยวเจมจะมาเริ่มวิ่งสะสมไปพร้อมกับเรานะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณเจมส์จีนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวเจอกับเจมส์อีกครั้งวันที่ สิบสี่ ธันวาคมแน่นอนค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่เจมส์ได้บอกไปนะคะ วันนี้ค่ะ ใครสนใจนะคะ เราจะมีบูธในการสมัครได้เลยนะคะ วันนี้เราจะเริ่ม